สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีรับ TwicthDrop ของเกม Gray Zone Warfare แบบง่ายๆนะครับ แค่ไม่กี่ขั้นตอนก็รับไอเทมในเกมฟรีๆไปได้เลย มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ TwicthDrop คือระบบที่ให้รางวัลในเกมแบบฟรีๆนะครับ เพียงแค่คุณดู stream ตามเวลาที่กำหนดของเกมที่เข้าร่วมกิจกรรมบน Twitch TV ครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บ twitch.tv ถ้ายังไม่มีบัญชีนะครับให้เข้าเมนูปุ่มลงทะเบียนนะครับ ก็กรอกรายละเอียดทั่วไป จากนั้นเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ให้ทำการล็อกอินนะครับโอเคก็จะมีการยืนยันอีเมลตามปกติ จากนั้นนะครับให้ไปที่เว็บ Gray Zone Warfare เดี๋ยวลิงก์ต่างๆ ผมจะแปะไว้ที่ description นะครับ เข้ามาที่เว็บ Gray Zone Warfare แล้วเข้าไปที่เมนู TwicthDrop นะครับ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดวันเวลาต่างๆ แล้วก็ของที่ได้รับในกิจกรรมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เชื่อมต่อนะครับ ก็ให้ทำตามขั้นตอนได้เลยครับ 3 ขั้นตอน อันดับแรกให้เราล็อกอินผ่าน Steam นะครับ ตรงนี้จะทำให้เชื่อมเว็บเกม Gray Zone Warfare กับ Twitch TV แล้วก็ Steam เข้าด้วยกันนะครับโอเค เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วให้เราเชื่อมต่อ Twitch TV ในเมนูที่ 2 นี่นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่เว็บ Twitch TV อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาดูที่ส่วนของ Drop และรางวัลตรงนี้มันให้ล็อกอินอีกรอบหนึ่งเราก็ทำการล็อกอินไป แคมเปญทั้งหมดนะครับ ที่หน้านี้ให้เราพิมพ์คำว่า Gray Zone Warfare จะเห็นว่าตอนนี้จะมีช่องต่างๆทำการ stream drop อยู่นะครับ ให้สังเกตง่ายๆว่าจะขึ้นว่า drop หรือ drop enable นะครับในคลิป เราก็เพียงแค่กดเข้ามาดูนะครับ drop เนี่ยฮะ drop setting drop enable exclusive drop เราก็รับชมให้ครบตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ โดยดูที่ช่องเก็บของของเราเนี่ยฮะตรงนี้ อันนี้คือคลังของเราที่จะเป็นไอเทมต่างๆ ที่เราได้รับ จะมีเวลาบอกแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของรางวัลที่เราจะได้รับ ถ้าได้ครบ 100%ก็จะกดรับของได้ทันทีฮะ นี่ผมรับไปได้หลายตัวแล้ว เมื่อเราดูได้ครบตามเวลาที่เขากำหนด 100%นะครับ ให้กดเคลมตรงนี้นะครับ ปุ่มเคลม ส่วนอันนี้ยังไม่ครบนะครับ ก็ต้องดูให้ครบก่อน พอกดเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการเข้าเกม Gray Zone Warfare ได้เลยครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้กดแท็บนะครับ แล้วไปที่ช่องแชทด้านมุมขวาบนนะครับ จากนั้นจะเห็นคำว่าช่องแชท Twitch ตรงนี้ไอเทมต่างๆ ที่เรารับมาจากบนเว็บนะครับ จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็เพียงแค่กดรับนะครับ ก่อนจะรับให้เตรียมช่องเก็บของให้เพียงพอด้วยนะครับ บางทีอาจจะกดรับของไม่ได้โอเคเราก็กดรับทั้งหมดเลยมีอะไรบ้าง ก็ไล่ไป ได้เสื้อได้ mortar ได้ของใช้ต่างๆ พวกเสื้อพวกนี้จะอยู่ถาวรนะครับ ติดตัวเราตลอด นี่มันจะแจ้งเตือนว่าช่องเก็บของเต็ม เนี่ยครับ ได้มาเพียบเลย มันต้องเคลียร์ช่องเก็บของให้เรียบร้อยด้วยครับ เลื่อนดูยังเหลืออะไร บางทีอาจจะมี error นะครับ กด refresh ดูสักรอบ โอเคครับ เรียบร้อยก็รับมาหมดเรียบร้อย ตรงนี้กิจกรรมนี้จะได้เสื้ออาจารย์แดงด้วยครับ นี่ครับ เท่ไปเลยเสื้ออาจารย์แดง โอเคครับ ก็มีขั้นตอนเพียงง่ายๆเท่านี้นะครับ ใครที่ติดตรงไหนหรือว่าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมช่วยตอบนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ